สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับตะวันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็อยู่กันในครัวอีกแล้ววันนี้น้องจะทำน้ำพริกกะปิค่ะสาเหตุเกิดจากโบ๊ทบอกว่าอยากกินไข่เจียวแล้วอยู่ๆโบ๊ทก็นึกขึ้นได้ว่าอยากกินไข่เจียวที่กินกับน้ำพริกกะปิใช่ไหมตอบสิ โอ้ใช่ค่ะแล้วนี่จะเป็นการทำน้ำพริกกะปิครั้งแรกของเรานะคะไม่เคยทำมาก่อนเลยเคยแต่กินอย่างเดียวนะคะนี่คือหน้าตาส่วนผสมของเราค่ะก็จะมีเป็นมะนาวนะคะที่เราหั่นไว้1ลูกค่ะมีกระเทียมที่ปอกเปลือกแล้วแล้วก็มีพริกจริงๆเขาใช้พริกขี้หนูนะคะแต่เราใช้พริกชี้ฟ้านะคะเพราะว่าขี้เกียจหาพริกขี้หนูค่ะ แล้วก็มีกะปินะคะนี่คือตัวหลักของเรานะคะแล้วก็มีน้ำตาลน้ำปลานะคะที่เขาไม่ได้จ้างแล้วก็ไข่ที่ยังไม่ได้ทอดนะคะทุกคนว่า หนูทำแล้วจะกินได้ปะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะ โอ้หนักโคตร เราก็จะใส่กระเทียมลงไปตามนะคะใส่ พริกด้วยอะใส่ให้หมดเลยแล้วกัน เราก็ไม่รู้นะว่ารสชาติจะออกมาเป็นไงก็ได้แหละค่ะกินได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ตรงนี้นะคะ จะเชื่อใจเขาไหม ถ้าเกิดว่าทำออกมาแล้วมันกินไม่ได้นี่ก็คือไม่มีอะไรกินแล้วนะวันนี้ อ๋อวันนี้ก็ทำกับข้าวตอน5 ทุ่มนี่ตอนนี้5 ทุ่ม 10 กว่านะฮะ ทำดึกทุกวันทำดึกแบบตลอดมา
นี่ไง ชื่อรายการหิวตอนดึก
หิวดึก
คึกมาทำอาหาร
ทำไมชื่อยาวจัง พี่เข้าจมูกเขาปะเนี่ยนี่คือเก็บครัวอย่างดีเลยนะเนี่ยไม่ถ่ายแต่ช่วงนี้เข้าครัวบ่อยนะคะก็จะขยันทำความสะอาดนิดนึง ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็รกมากค่ะ เอ้ยเรามีวิวัฒนาการแล้วทุกคนรอบนี้เรามีผ้ารองแล้วก่อนหน้านี้ไม่มี ตำพริกเสร็จแล้วทำอะไรต่อ ใส่อะไรต่อทุกคนใส่พริกใส่กระเทียมแล้วจานหรือไอ้นี่ก่อนกะปิก่อนใส่กะปิก่อนก็ได้
กินไม่ได้แล้วทุกคน กินไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่า1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ นี่คือ1 ช้อนโต๊ะของทุกๆบ้านนะคะ คิดว่าน่าจะได้แหละไม่ได้ก็ต้องได้ สูตรเขาใส่เท่าไหร่นะ
มีคนแอบดูทุกคน
พี่พลอยก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะจริงๆแล้วอะใส่กะปิใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลใส่มะนาว เรามาใส่น้ำตาลกันดีกว่า ช้อนอี แต่ในสูตรเขาบอกให้ใส่2 ช้อนโต๊ะอะแต่ก็ดูแบบมันดูจะหวานหรือเปล่า2 ช้อนโต๊ะ ข้นมากเลยครับทุกคน
ต้องใส่น้ำไหมแต่ถ้ามันข้นมันก็เป็นน้ำพริกกะปิที่เป็นแปลกปะ
เดี๋ยวมะนาวไงยังไม่ได้ใส่มะนาวไง
อ๋อ ไม่เคยเห็นน้ำพริกกะปิที่ไหนมันข้นนะ
ให้มะนาวเราน้ำเยอะ ได้ยังอ่ะ
เฮ้ยยังเลย ไหนเธอลองชิมดิว่ามันเหมือนน้ำพริกปกติทั่วไปหรือเปล่า อะไรเปรี้ยว
มันเค็มแล้วก็เผ็ดอ่ะนั่นเผ็ดนำมาก่อนเลยอ่ะรู้ละ
ใส่น้ำตาลเพิ่มหรือเปล่า
เชื่อ แล้วว่าต้องใส่น้ำตาลเยอะ เชื่อแล้วค่ะ โอ้ยเผ็ดมาก ไล่คาถาไล่คาถาอยากเป็นแม่มดที่ก็รู้สึกอยากจะเล่นของ ดีขึ้น มันใส่น้ำแบบน้ำต้มอุ่นสักนิดนึงได้ไหมน้ำตาลมันจะได้ละลายอ่ะเดี๋ยวเราต้องตำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละลายโอ้เผ็ดมากเลยนะไม่เป็นไรกินกับไข่
เออกินกับไข่แล้วก็กินกับข้าวด้วยมันน่าจะเจือจางไปเยอะมันไม่เปรี้ยวเหรอ
ก็ มันเค็มนำแบบนำกว่าเพื่อนเลยใช่
เค็มโดดใช่ไหม
ก็เลยใส่มะนาวเพิ่ม ในสูตรเขาบอกว่าใส่มะนาว3ช้อนโต๊ะแต่ว่าเรามีเป็นมะนาวลูกเราก็เลยใส่ทั้งลูกเลยแล้วกัน คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ ไปแหละ ได้แหละได้แหละ ถ้วยนี้ใส่พอปะ พอแหละ
ถามใคร
<laughs> ถามตัวเอง เสร็จแล้วทุกคน ปิดคลิป นี่คือหน้าตาน้ำพริกกะปิของเรานะ แต่ว่าเราจะปิดคลิปตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะสั้นเกินไปนะคะเพราะงั้นเราจะมาทอดไข่กันค่ะทุกคนนะคะ อันนี้คือไข่เก่านะคะที่อยู่มาหลายเดือนแล้ว ตอนนี้คุณโบ๊ทเขาน่าจะปวดแขนพอดูนะคะไข่กี่ฟองครับ
10 ฟอง
คือ กินอะไรนะแต่กินไม่หมดนะเดินไปแบ่งห้องข้างๆพี่ครับพี่กินไข่เจียวไหมครับกี่ฟอง4 ฟองน่าจะพอ4 ฟอง ไข่เจียวนั้นใส่อะไรบ้างนะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวคือส่วนผสมที่ใส่อะไรก็อร่อยค่ะทุกคนหอยซีอิ๊วขาว รสดี ผงชูรสน้ำตาลครับประมาณนี้ครับผม
จะรู้ปะไข่เจียวบ้านเขาอะใส่แค่ซีอิ๊ว
จริงเหรอ
จบเลย
ฉันใส่แค่ซีอิ๊วก็ได้ปะ
<laughs> อ้าวแต่บ้านเธอเป็นแบบไหนอะสูตรไหน
บ้านเขาเนี่ยใส่อะดีอะดีอะดีใส่นู้นด้วยอะ
<laughs> แล้วแต่ signature ของแต่ละคนหรือเปล่า
ก็ไข่เจียวที่เขาเคยทำให้เธอกินว่าอร่อยป่ะ
มันก็ดีก็อร่อย
จำได้ไหม ถามว่าจำได้ไหมดีกว่าไข่เจียวที่ทำให้กิน
โคตรนานแต่ตามสูตรเลย
ทุกคนคะไข่เจียวสูตรของทุกคนใส่อะไรบ้างคะ
<laughs> คอมเมนต์ไว้ได้นะ
อยากรู้จังเลยค่ะทุกคนใส่ไข่เจียวใส่อะไรบ้างคะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบไม่ได้กินไข่แล้วเราไม่มีการตักตวงนะ เป็นสิ่งที่เราทำกันมาตลอดที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้น
อ๋อ
แล้วแบบ เขาไปแบบมาสเตอร์เชฟไม่ได้หรอกนะน่าจะไปยืนเถียงเชฟว่าแบบบ้านหนูทำอย่างนี้ค่ะเชฟแต่ที่นี่เขาไม่ทำกันอย่างนั้นแต่หนูจะทำอย่างนั้นค่ะเชฟเพราะบ้านหนูเขาก็ทำอย่างนั้นค่ะแล้วเราก็จะเจียวไข่นะคะแล้วเราก็จะให้โบ๊ทพักแขนค่ะทุกคนเจอกันอีกทีตอนตั้งกระทะนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกงามยามดีที่เราจะทอดไข่เจียวแล้วนะคะมันจะฟู่ปะแบบ ไงมีเสียง โธ่อย่างน้อยมันก็ร้อนแหละ
อย่างน้อยมันก็ฟู่ให้เรา
ใช่สิ่งที่ยากที่สุดในการทำไข่เจียวคือการพลิกด้านอะ เธอทำไข่ข้นไหม
น่าสนใจอยู่นะทำผัดไข่ก็ดีนะ
ใส่ข้าวลงไปเนี่ยข้าวก็สุกแล้วน่ะใส่ลงไปไม่ทำแล้วน้ำพริกกะปิอะไรอะใครก็กินกัน <laughs> มันหายฟู่อีก ใช้ยังไงให้ไม่ขาดวะ ขึ้นมาบนตะหลิวเฮ้ย
จะทำอะไรนะ
ไข่เจียวหันษาน่ะตรงกลางไม่สุกคือไม่แปลกใจเลยถ้าตรงกลางไม่สุกตรงกลางหนาโคตรทุกคนคะนี่เราใช้ความแรงไฟเบอร์7นะคะแต่ว่ามันกระทะไม่ร้อนเลยค่ะทุกคนเหมือนใช้ไฟอ่อนทอดไข่เจียวอยู่ตอนนี้หรือเราใจร้อนไปแบบพลิกเร็วเกินไปอย่างเงี้ยเหรอไข่เจียวที่รูปร่างไม่กลม ทำไมวะมันไม่กลมอ่ะ ทุกคนชอบกินไข่เจียวแบบไหนคะสีอย่างนี้หรือว่าเอาเกรียมๆมาทุกคนถ้าเราทำเกรียมก็คือไม่นะ
ไม่มีคำว่าเกียมพอดี
ไม่มีเกรียมแบบเอ้ยกรอบพอดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ ไปเถอะทุกคนเราอย่าพยายามมากกว่านี้เลยก่อนที่มันจะไหม้อะนี่คือ finish look ของน้องไข่เจียวของเรานะคะน้องไข่เน่ากับไข่เจียวที่สิ้นหวังของเขา
อะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
เขาก็คิดว่าเธอเก็บ insert หรือเปล่าวะให้ทุกคนที่อยู่ในกล้องเห็น ให้ทุกคนได้รับรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเขาจะสละเศษไข่แล้วก็จิ้มให้เธอกิน <laughs> เศษแบบเศษจะใช้มือหยิบนะ เป็นจะได้บ้าง
อืม ใช้ได้ให้คะแนนแล้วกันให้สัก 7.5แล้วกัน7.5
ตัดอะไรไปอะตัดความกรอบของไข่เจียวอย่างนั้นเหรอ
อืม8แล้วกัน
ทำไมกรรมการเปลี่ยนใจอย่างนี้ล่ะคะ
8แล้วกัน8 8แบบเป็นละเป็นแบบกลางๆไงกลาง
กินไปตอนแรกแล้วแบบไม่อร่อยนะสักพักนึงก็ใช้ได้
ๆถ้าสำหรับคนแบบไม่กินเผ็ดเงี้ยอันเนี้ยมันจะเผ็ดไปนิดนึงเผ็ดกว่าแบบค่ามาตรฐานนะ <laughs> ถ้ามันเผ็ดกว่าค่ามาตรฐานนิดนึง
<laughs> อาหารที่ทำจากคนไม่กินเผ็ดแต่ทำเผ็ด <laughs> จากตัวเราเองนะคะเราหักไปสัก7คะแนนเลยนะหัก7คะแนนเลยนะ
<laughs> 7เลยเหรอโอ้โห
เราบอกว่าให้สัก7 คะแนนก็ได้ เพราะเรารู้สึกว่าน้ำพริกกะปิที่ดีควรอร่อยกว่านี้ค่ะ <laughs> แล้วก็หักเพราะว่ามันเผ็ดด้วย แล้วก็หักเพราะว่า มันไม่มีความกรอบของน้องไข่เจียวนะคะ อันนี้ต้องโทษกระทะห้องเราค่ะ
อืมโทษกระทะตัวเองนะ
ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการทำน้ำพริกกะปิกับไข่เจียวของเรานะคะ ทุกคน เจอกันครั้งหน้านะคะ ถ้าใครมีเคล็ดลับการพลิกไข่หรือว่าใครปรุงไข่เจียวยังไงก็บอกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำเมนูอะไรก็บอกได้นะคะ ทุกคนขอแบบเบสิกเด็กอนุบาลทำได้นะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย